คือตรวจภายในเราต้องรู้ว่ามีตรวจอะไรบ้าง
อืม
นะอันที่หนึ่งเราก็คือมีตัวปากเป็ด
ค่ะ
นะส่องเข้าไปในช่องคลอดในช่องคลอดก็จะมีแค่ผนังช่องคลอดแล้วก็มีแค่ปากมดลูกที่เราเห็น ปากมดลูกก็จะเป็นบริเวณที่ ยื่นออกมาจากใน
อืม
เขาเรียกว่าในท้องเนี่ยมันติดต่อกับในช่องคลอดนะจริงๆแล้วติดต่อในช่องคลอด
อืม
แล้วก็ตัวมดลูกเนี่ยจริงๆมันเกิดจากหลอดสองหลอดเนี่ยมันประกบกัน
อืม
เสร็จแล้วก็ไอ้ตรงส่วนบนจะรวมเป็นตัวมดลูกแล้วก็
ค่ะ
ด้านข้างจะกลายเป็นท่อนำไข่ ส่วนที่ต่อมาเนี่ยมันจะต่อมาเลยจาก ผนังบางๆที่จากในช่องคลอดออกมาจากในท้องออกมาเนี่ยประมาณแค่
เออ
ประมาณเซนหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณเซนหนึ่งที่โผล่มาอันนี้เรียกว่าปากช่องคลอดนะฮะ
เออ ค่ะ
จริงๆช่องคลอดเนี่ยมีสองด้านนะประกบกันนะ
อืม
ก็คือส่วนในเนี่ยก็สร้างมาจากที่ท่อที่บอกอะ
ค่ะ
แต่มันสร้างมาถึงจุดหนึ่งแค่นั้นมันหยุด แต่ส่วนนอกเนี่ย มันเกิดจากเขาเรียกว่าไม่ต้องภาษาอังกฤษหรอกแต่ว่ามันสร้างจากข้างนอกเข้าไป
อืม
นะแล้วมันก็ไปจอดมันไปต่อกันตรงกลางต่อกันตรงกลางก็มีผนังอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นผนัง
อืม
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือเยื่อพรหมจารี
อืม